ขนลุกทำเอาอึ้งไปตามๆกันสำหรับดีเจสาวอารมณ์ดี ต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์กับประสบการณ์การชวนขนหัวลุกที่เพิ่งเจอมาหมาดๆล่าสุด ต้นหอม ศกุนตลา ได้เผยถึงเรื่องราวที่เจอเส้นผมและสิ่งของที่คล้ายการทำของใส่ ถูกวางอยู่ใต้โซฟาที่ร้านธุรกิจบาร์โฮสของเธอในสาขาหนึ่ง โดยต้นหอมเขียนแคปชั่นร่ายยาวไว้ว่า เกิดมาไม่เคยมีใครทำของใส่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจออยู่ใต้โซฟาร้านบาร์โฮสเราเองที่สาขาหนึ่ง เอาจริงๆนะหอมไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เลย เอางี้กูคิดว่าไม่มีทางมีจริง แต่อีเปรตยอดร้านดันตกจริงๆ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถามอที่เรานับถือ เขาบอกอันนี้ไม่ได้มีผลกับคนเที่ยว แต่ทำให้ร้านยอดมันตกอ่ะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือไม่ได้กลัว เพราะกูด่าหมด ผีกูก็ด่านะ แต่จะฝากถึงคนทำนะคะ ไม่มีธุรกิจใดไม่มีคู่แข่ง และหากธุรกิจไม่มีคู่แข่ง มันก็จะทำให้เราไม่พัฒนา หอมมาทำธุรกิจบาร์โฮสก็ถือว่าหอมมาช่วยให้ธุรกิจนี้มันเฟื่องฟูไปด้วยกัน เราเป็นเพื่อนพูดคุยกันได้ ถือว่าในสายงานเดียวกัน หอมมาเพื่อทำให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ท่องเที่ยวร่วมกันดีกว่าไหมคะ สายดำขอให้ใช้กับยูโด เทควันโดพอนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ทุกที่ที่ยอดตกลองเช็คใต้โซฟาดูนะคะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ร้านเราทำพิธีทำบุญร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแต่ความมงคลสดใสละ เรียนเชิญไฮสปอร์ตเชียงใหม่นะคะ แล้วเจอกันนะคะ